เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีทุกๆคนครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มพวกเรานะคะจะมาทำการทดลอง2การทดลองค่ะ โดยการทดลองแรกนะคะ เราจะทำการทดลองเรื่องการแกว่งลูกตุ้มอย่างง่ายค่ะ
สำหรับการทดลองที่ 2 นะคะ เราจะมาทำการทดลองเรื่องทดสอบภาพการแกว่งกับมวลค่ะ ซึ่งสมาชิกในกลุ่มเรามีดังนี้
สวัสดีครับ ผมนายดิษฐพลหอมหวน รหัสนักศึกษา 64121450111
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริการ วงคล่อง รหัสนักศึกษา 64121450122 ค่ะ
สวัสดีค่ะ และดิฉันนางสาวมณีวรรณจันเพชร รหัสนักศึกษา 64121450123 ค่ะ
การทดลองตอนที่ 1 การแกว่งลูกตุ้มอย่างง่าย ซึ่งเราจะทำการทดลองด้วยกันทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ ครั้งที่ 1 ความยาวเชือก 30 เซนติเมตร ครั้งที่ 2 ความยาวเชือก 60 เซนติเมตร และครั้งที่ 3 ความยาวเชือก 90 เซนติเมตร โดยลูกตุ้มมีน้ำหนักเท่ากันค่ะ
สำหรับลูกตุ้มของเรานะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 100 กรัม หรือ 0.1 กิโลกรัมครับ
เราจะทำการทดลองครั้งที่ 1 ที่ความยาวเชือก 90 เซนติเมตรค่ะ เป็นจำนวน 10 รอบด้วยกัน เริ่มเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
จากการแกว่งลูกตุ้ม 10 รอบนะครับ ระยะเวลาที่ใช้ไปนะครับคือ 19.83 วินาทีครับ
สำหรับการทดลองครั้งที่2นะคะ เราจะทำการแกว่งลูกตุ้มนะคะ โดยที่ความยาวเชือกนะคะ 60 เซนติเมตรค่ะ โดยที่น้ำหนักเท่าเดิมค่ะ คือ 100 กรัม หรือ 0.1 กิโลกรัมค่ะ เราจะทำการแกว่งลูกตุ้มนะคะ 10 รอบค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ที่ความยาวเชือก 60 เซนติเมตร ใช้เวลา 17.20 วินาทีค่ะ
ครับในการทดลองครั้งที่ 3 นะครับ เราก็จะให้น้ำหนักของลูกตุ้มนะครับ เท่าเดิมนะครับ คือ 100 กรัม หรือ 0.1 กิโลกรัม แต่ความยาวเชือกจะเปลี่ยนไปอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะครับ โดยเราจะทำการทดลองในการแกว่ง 10 รอบเหมือนเดิมนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ค่ะ โดยที่การแกว่งที่ความยาวเชือกนะคะ 30 เซนติเมตรค่ะ เวลาที่เราได้นะคะคือ 12.56 วินาทีค่ะ
การทดสอบตอนที่ 2 ทดสอบคาบการแกว่งเชือกกับมวล ซึ่งเราจะทดสอบด้วยกัน 3 ครั้ง ที่ความยาวเชือก 60 เซนติเมตร เท่ากันทั้ง 3 ครั้งเลยนะคะ ครั้งแรกทดสอบที่มวล 100 กรัมค่ะ เราจะเริ่มแกว่งเป็นทั้งหมดด้วยกัน 10 รอบค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สำหรับระยะเวลานะครับที่ใช้นะครับอยู่ที่ 16.30 วินาทีครับ
สำหรับการทดลองครั้งที่ 2 นะคะ เราจะใช้มวลนะคะที่ 150 กรัมค่ะ แต่ความยาวเชือกนะคะคงที่ค่ะ คือ 60 เซนติเมตรค่ะ เราจะทำการแกว่งลูกตุ้มนะคะ 10 รอบค่ะ เริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9
ค่ะ ที่มวล 150 กรัม ใช้เวลา 16.36 วินาทีค่ะ
และการทดลองครั้งที่ 3 นะครับ เราก็จะให้มวลอยู่ที่ 200 กรัม แต่ความยาวเชือกคงที่อยู่ที่ 60 เซนติเมตรนะครับ โดยเราจะแกว่ง 10 รอบนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
สำหรับมวลที่ 200 กรัมนะคะ เราใช้เวลาไปทั้งหมดที่ 16.38 วินาทีค่ะ